อะไรอะไร ก็พวกเธอทำผิดกฎโรงเรียนนะเขาไม่ให้เอาชุดเสื้อผ้าแฟชั่นมาใส่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ชุดแฟชั่นนี่ชุดดาบพิฆาตอสูร
มันไม่ใช่แค่ชุดแต่มันคืออุดมการณ์ที่เราต้อง ช่วยกันไว้
จากอสูร
เจไจ๋แปน Channel
เข้ามาเลย ทำไมเสียงหายใจแปลกๆ
ปานอัศนี ขบวนท่าที่หนึ่ง
สายฟ้าฟาด
สมบัติสนิจริง
พี่ใจพี่ใจ พี่ใจพี่ใจนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วถึงเวลาเข้าห้องเรียนมาตั้งนานแล้ว มัวแต่บ้าดาบพิฆาตอสูรอยู่นั่นแหละ
โหกำลังสนุกอยู่เลยอะ
กลับเข้าห้องเรียนก็ได้พี่เจ๊ไป
เฮ้ยโตจนป่านนี้แล้วแต่บ้าการ์ตูนอยู่ได้
เธอนั่นแหละแต่งเต็มยิ่งกว่าใครอีก ครูยึดดาบกับชุดเราไปแล้วแล้วความฝันของเราที่จะไปเป็นนักล่าอสูรล่ะ
เรื่องความฝันไหนที่จะไปเป็นเสาหลักอัศนี
อุดมการณ์ที่หนูจะเป็นเนสโกะคาบไม้ไผ่วิ่งไปวิ่งมาของหนูล่ะ
ไม่มีชุดจะทำยังไงดาบด้วยชุดน้องหว
เสาหลักอัศนี
ไม่ได้พวกเราต้องไปทวงชุดคืนจากคุณครู
คุณครูขา
คุณครูคะ
มีอะไรเด็กๆ
คุณครูขา
พวกเราจะมาขอ
ทวงชุดดาบพิฆาตอสูรคืนค่ะ
อะไรอะไร ก็พวกเธอทำผิดกฎโรงเรียนนะเขาไม่ให้เอาชุดเสื้อผ้าแฟชั่นมาใส่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ชุดแฟชั่นนี่ชุดดาบพิฆาตอสูร
แล้วก็ดาบของเราด้วยค่ะถ้าไม่มีดาบมันก็ไม่เข้าชุด
มันไม่ใช่แค่ชุดแต่มันคืออุดมการณ์ที่เราต้อง ช่วยกันไว้
จากอสูร
ไม่ต้องมาเยอะแยะมากมายร้อยเหตุผลเลย แล้วเนี่ยครูใหญ่เป็นคนวางกฎครูก็แค่ทำตามถ้าอยากได้ก็ไปขอครูใหญ่เองไปครูพาไป
เย้ล่าอสูรล่าอสูร
ล่าอสูรล่าครูใหญ่
ล่าอสูรล่าอสูรล่าอสูร
ล่าครูใหญ่
ดูครูใหญ่ตรงนู้นเฮ้ย แล้วนั่นใครอ่ะ ใครเอาชุดมาใส่อีกเนี่ยฉันว่าฉันยึดมาหมดแล้วนะ
ชุดเตนสโกะด้วยสวยจัง
นั่นใครอ่ะใส่ชุดแฟชั่นมาทำไมฉันว่าฉันยึดหมดแล้ว
เอาชุดเนสโกะหนูไปใส่ทำไมคะ
ทำลายความฝันเด็ก
ทำไปได้
มีอะไรนักเรียนแล้วก็คุณครู ชุดเนซึโกะอยากได้มาตั้งนานแล้ว
ครูใหญ่คะ เอาชุดมาเล่นทำไมคะ
ทำลายความฝันเด็กทำลายความฝันเด็กทำลายความฝันเด็ก
พาไปโรงพยาบาลเอง
ก็กะว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะคืนให้เด็กครูใหญ่ก็เลยเอามาใส่ดูก่อนเห็นเด็กๆชอบดูไงเนี่ยลูกครูใหญ่ก็ดูนะรู้เปล่าสนุกดี
แต่ครูใหญ่ออกกฎเองไม่ใช่เหรอคะว่าห้ามใส่ชุดแฟชั่น
เอานะคุณครูช่วงโควิดเด็กๆก็เครียดกันพอแล้วเดี๋ยวตอนเช้าใส่มาโรงเรียนก่อนเข้าโรงเรียนก็ให้เขาถอดเก็บตอนเย็นเราก็คืนเข้าไปให้เขาใส่ได้นะหยวนๆกันหน่อย
ดีมากดีมากสุดยอดสุดยอด
รีบๆถอดชุดเนซึโกะหนูออกมาได้แล้วก่อนที่มันจะขาด
เนสโกะจ้า